ฉันดิ้นสุดแรงพยายามสะบัดมือออก แต่ยิ่งดิ้นมือเย็นนั้นยิ่งบีบรัดแน่นขึ้น เหมือนมีพลังบางอย่างกดฉันไว้จนขยับไม่ได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังแทรกผ่านความมืดรอบตัว หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ลูกชายกรีดร้องเรียกชื่อฉันด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันรวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายผลักร่างเย็นชืดนั้นออกไป ทันใดนั้นบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไป แสงสว่างวาบขึ้นมาราวกับฟ้าแลบกลางวันแสก ฮ่าฮ่าฉันกระพริบตาถี่ๆพยายามปรับสายตา พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางสุสานเก่า มีป้ายหลุมศพตั้งเรียงรายรอบตัว พื้นดินเปียกชื้นมีกลิ่นอับของดินและหญ้าเน่า เสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กต๊อกก้องอยู่ในหัว เมื่อก้มมองลงไปฉันเห็นป้ายหลุมศพอันหนึ่งอยู่ตรงหน้า ชื่อที่สลักบนหินเย็นเฉียบคือชื่อของฉันเอง ตัวอักษรจางๆบอกวันเดือนปีที่ฉันยังไม่ทันได้ตระหนัก มันคือวันเดียวกับวันนี้ ขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนทรุดลงกับพื้น ลูกชายหายไปแล้วเหลือเพียงความว่างเปล่าเย็นเยือกอยู่รอบตัว เสียงกระซิบค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดกาลฉันพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลมหายใจเริ่มติดขัดร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกกดทับด้วยบางสิ่ง ความมืดมิดค่อยๆกลืนกินทุกอย่างรอบตัว สัมผัสได้ถึงมือเย็นๆลากฉันลงสู่พื้นดินทีละน้อย กลิ่นดินเปียกโชยแรงขึ้นจนแทบสำลัก ปลายนิ้วเย็นชืดยังคงจับแน่นไม่ยอมปล่อย ดวงตาพร่ามัวเห็นเงาร่างของสามียืนอยู่ปลายเท้า เขาก้มลงมองฉันด้วยสายตาว่างเปล่า รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆจนผิดธรรมชาติ ริมฝีปากซีดเผือดขยับช้าๆพูดเสียงกระซิบเย็นเยือก ที่นี่ คือบ้านของเราแล้วนะ พื้นดินเริ่มแยกตัวออกเป็นรอยแยกลึก มือที่มองไม่เห็นหลายคู่โผล่ขึ้นมาจากหลุมศพ พวกมันคว้าขาแขนและลำตัวฉันไว้แน่น ลากฉันจมหายลงไปในความมืดใต้พื้นดิน เสียงหัวเราะเบาๆยังคงก้องกังวานในหูไม่หยุด ดวงตาฉันค่อยๆปิดลงท่ามกลางความหนาวเหน็บที่โอบล้อมทุกทิศทาง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงัด อย่างสมบูรณ์ภายในความเงียบงันนั้น มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆของตัวเองที่ยังพอได้ยิน ร่างของฉันเหมือนลอยอยู่ในที่ว่างอันไร้จุดสิ้นสุด ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีความรู้สึกถึงเวลา ทันใดนั้นแสงสว่างจางๆเริ่มค่อยๆปรากฏขึ้นตรงหน้า มันสว่างขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นประตูไม้เก่าๆบานหนึ่ง ประตูนั้นเปิดแง้มออกเองอย่างเชื้อเชิญ ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบังคับให้เดินเข้าไป ภายในประตูเป็นห้องนั่งเล่นที่คุ้นเคย โต๊ะไม้เก่าโซฟาสีซีด และรูปถ่ายครอบครัวบนผนัง แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือในรูปถ่ายเหล่านั้น ไม่มีหน้าของฉันเลย ทุกใบทุกภาพมีเพียงสามีและลูกชาย ยืนยิ้มด้วยใบหน้าที่ดูเศร้าและว่างเปล่า ฉันก้าวเข้าไปใกล้รูปหนึ่งโดยไม่รู้ตัว เมื่อมือแตะลงบนกรอบรูป เสียงประตูหลังฉันก็ปิดดังปังอย่างแรง ห้องทั้งห้องสั่นไหวเหมือนแผ่นดินไหวเล็ก ฮ่าฮ่า เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังเข้ามาจากความมืดมุมหนึ่งของห้อง ฉันหันขวับไปมอง เห็นสามียืนอยู่ตรงนั้นในเงามืด ในมือของเขาถือของบางอย่างเอาไว้ มันคือกล่องดนตรีเก่าๆที่ฉันเคยให้เป็นของขวัญวันครบรอบ เขาค่อยๆเปิดกล่องดนตรีนั้นออก เสียงเพลงแผ่วเบาเริ่มเล่นขึ้น ทำนองช้าๆหลอนๆดังไปทั่วทั้งห้อง และในขณะที่เสียงดนตรีบรรเลง ฉันเห็นเงาดำอีกหลายเงาค่อยๆโผล่ออกมาจากมุมห้อง พวกมันไม่มีใบหน้า มีเพียงร่างที่พร่าเลือนและมือที่เย็นเฉียบ พวกมันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงกระซิบจากทุกทิศทางดังประสานกัน อยู่กับเราสิ อยู่ที่นี่ ตลอดไป วันหนึ่งฉันตัดสินใจพาลูกชายตัวน้อยไปเที่ยวสวนสนุกในตัวเมือง อากาศในวันนั้นอบอุ่นแต่ลมเย็นพัดมาเป็นระยะ เสียงหัวเราะของเด็กๆดังกลบเสียงเครื่องเล่นที่หมุนอย่างรวดเร็ว ขณะที่ฉันจูงมือลูกเดินผ่านซุ้มขายของเล่นฉันก็รู้สึกได้ถึงสายตาบางอย่างจับจ้องมา ฉันหันไปมองอย่างรวดเร็วแต่ไม่พบใครน่าสงสัย หัวใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผลเหงื่อเริ่มซึมตามฝ่ามือ ลูกชายดึงแขนฉันพร้อมชี้ไปทางมุมหนึ่งของสวนสนุก ที่ตรงนั้นมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใบหน้าของเขาซีดขาวและนิ่งสนิท ฉันเบิกตากว้างรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกช่วงชิงไป เพราะเขาคือสามีของฉันคนที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อน เสื้อผ้าที่เขาใส่คือเสื้อตัวเดียวกับวันที่เราจัดพิธีศพให้เขา ฉันรีบก้มลงอุ้มลูกหัวใจเต้นกระหน่ำแทบทะลุอก แต่เมื่อลองเงยหน้าขึ้นอีกครั้งชายคนนั้นหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความเย็นยะเยือกที่ปกคลุมทั่วทั้งร่างกาย เสียงลมดังหวิวเหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน ฉันพยายามตั้งสติแล้วพาลูกเดินออกจากสวนนั้นให้เร็วที่สุด แต่ทุกย่างก้าวที่เดินไปฉันกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งตามหลังมา กลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำหอมที่สามีเคยใช้ลอยมาแตะจมูกอย่างชัดเจน ลูกชายหันกลับไปมองแล้วพูดขึ้นเบาๆ ว่า แม่ครับ ทำไมพ่อเดินตามเรามาด้วยล่ะครับ ฉันชะงักเท้าใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง มองไปรอบๆแต่ก็ยังไม่เห็นใคร มีเพียงเงามืดที่ทอดยาวตามทางเดินในสวนสนุกที่เริ่มวังเวง ไฟบางดวงเริ่มกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับลงได้ทุกเมื่อ เสียงเครื่องเล่นที่เคยคึกคักเงียบลงอย่างน่าประหลาด ฉันกอดลูกแน่นขึ้นรู้สึกได้ถึงมือเย็นเฉียบบางอย่างแตะที่ไหล่ ทันทีที่หันกลับไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่มีโน้ตใบหนึ่งร่วงลงตรงหน้า มือสั่นระริกขณะเก็บขึ้นมาอ่านข้อความ ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือคุ้นเคยว่า เรายังไม่จากไปไหน เรายังอยู่ตรงนี้เสมอ กลิ่นน้ำหอมเข้มข้นขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก ลูกชายชี้ไปที่ม้านั่งใกล้ๆอย่างตกใจ ตรงนั้นมีรูปครอบครัวของเราวางอยู่ แต่รูปนั้นมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ในภาพมีเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังฉันกับลูก เงานั้นหน้าตาเลือนรางแต่สวมเสื้อผ้าแบบเดียวกับสามีที่ตายไปแล้ว ฉันเริ่มสั่นไปทั้งตัวพยายามพาลูกวิ่งหนีออกจากสวน แต่ยิ่งวิ่งทางเดินยิ่งวกวนเหมือนวนอยู่ที่เดิม เสียงก้าวเท้าอีกคู่ดังชัดเจนอยู่ข้างหลัง ใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่ากลิ่นน้ำหอมแรงขึ้นทุกวินาที จนในที่สุดฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหู อย่าหนีไปไหน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปฉันกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงแต่เสียงของฉันกลับเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศเย็นเยียบลูกชายกอดฉันแน่นตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดกลัวฉันรีบอุ้มเขาขึ้นมาอีกครั้งพยายามฝืนก้าวขาหนีออกไปจากตรงนั้นข้างทางเริ่มมืดลงเรื่อยๆไฟทุกดวงดับสนิททีละดวงเหลือเพียงแสงจันทร์สลัวๆที่ส่องลอดต้นไม้ลงมาเสียงฝีเท้าปริศนายังคงตามมาไม่ห่าง บางครั้งเหมือนอยู่ข้างหลังบางครั้งเหมือนลอยมาข้างหูฉันหอบหายใจแรงพยายามตั้งสติให้ได้แล้วในเสี้ยววินาทีฉันเห็นประตูทางออกอยู่ไกลลิบฉันเร่งฝีเท้าวิ่งไปที่นั่นด้วยแรงเฮือกสุดท้ายแต่ทันใดนั้นเองประตูนั้นก็ค่อยๆปิดลงช้าๆเหมือนมีใครบางคนดึงมันเสียงบานประตูครูดกับพื้นดังเอียดอาดเหมือนเสียงกรีดร้องฉันพุ่งตัวเข้าไปกระชากบานประตูเต็มแรงแต่มันไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยเหมือนมีพลังลึกลับบางอย่างกักขังเราไว้ที่นี่ลูกชายเริ่มร้องไห้ออกมาเบาฮ่าฮ่าน้ำตาไหลอาบแก้มเล็กๆของเขาอย่างน่าสงสาร แล้วทันใดนั้นเสียงกระซิบที่ข้างหูก็ดังขึ้นอีกครั้งหนีไม่พ้นหรอกที่รักฉันหันขวับไปตามเสียงด้วยความตกใจสุดขีดและสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นสามีของฉันยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าซีดเซียวดวงตาว่างเปล่าเหมือนไม่มีชีวิตรอยยิ้มแปลกประหลาดประดับอยู่บนใบหน้าเขาค่อยๆยื่นมือเย็นเฉียบเข้ามาหาฉันและลูกมือที่เคยอบอุ่นบัดนี้เย็นชืดเหมือนน้ำแข็ง ลูกชายตัวสั่นกอดฉันแน่นกว่าเดิมฉันถอยหลังทีละก้าวแต่ไม่มีทางไปอีกแล้วสามียิ้มกว้างขึ้นจนเห็นฟันทุกซี่เสียงกระซิบยังดังต่อเนื่อง มาอยู่กับฉันตลอดไปแสงจันทร์เลือนหายความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมือเย็นเยียบก็คว้าข้อมือฉันแน่นฉันถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับผนังห้องเย็นเยียบสายตาสอดส่ายหาทางหนีแต่ไม่พบทางออกใดเลยเงาดำเหล่านั้นยังคงก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่ามือเย็นเฉียบเอื้อมมาจากความมืดคว้าชายเสื้อฉันไว้ฉันพยายามสะบัดหนีแต่ยิ่งขัดขืนพวกมันยิ่งจับแน่นเสียงกล่องดนตรียังคงดังคลอไปกับเสียงกระซิบที่น่าสยดสยอง ฉันหันไปมองสามีที่ยืนอยู่กลางห้องใบหน้าเขาบิดเบี้ยวอย่างน่าสยองรอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติจนเห็นเหงือกดวงตาของเขาไร้แววมีเพียงความว่างเปล่าและความเศร้าลึกฮ่าฮ่าเขาค่อยๆเดินเข้ามาหาฉันในมือข้างหนึ่งถือกล่องดนตรีอีกข้างหนึ่งยื่นมาอย่างเชื้อเชิญฉันส่ายหัวน้ำตาไหลอาบแก้มร่างกายสั่นเทิ้มด้วยความกลัวและหมดหนทางเขากระซิบเบาๆด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชาถ้าเธอไม่มาพวกเราจะพาลูกไปแทนหัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะภาพใบหน้าลูกชายลอยขึ้นมาในหัวฉันกรีดร้องสุดเสียงพยายามดิ้นรนอย่างบ้าคลั่งแต่เงาดำรอบตัวเริ่มกดทับร่างฉันลงกับพื้นแรงกดนั้นหนักขึ้นเรื่อยๆจนแทบหายใจไม่ออกเสียงกล่องดนตรีดังช้าๆเหมือนเวลาถูกยืดออกไป ภาพทุกอย่างเริ่มพร่าเลือนเหมือนโลกทั้งใบกำลังจมดิ่ง ในวินาทีนั้นเอง ฉันเห็นลูกชายยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง เขาสวมเสื้อผ้าที่ฉันใส่ให้เขาในเช้าวันนี้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน เขายื่นมือเล็กๆมาทางฉัน น้ำเสียงแผ่วเบาเรียกชื่อฉันด้วยความว้าวอน แม่ ช่วยผมด้วย หัวใจฉันแทบแหลกสลายเมื่อได้ยินเสียงนั้น แรงบีบจากเงาดำรอบตัวเหมือนเบาลงเพียงเสี้ยววินาที ฉันรวบรวมเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายยื่นมือไปหาลูกชาย ปลายนิ้วของเราห่างกันเพียงนิดเดียว แต่ในวินาทีนั้นเองเงาดำข้างหลังลูกชายก็ปรากฏขึ้น มันโอบร่างเล็กๆของเขาไว้แน่น ดวงตาลูกชายเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว มือเล็กๆค่อยๆถูกดึงห่างจากฉันทีละน้อย ไม่ อย่าเอาลูกฉันไป ฉันกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง เสียงของฉันสะท้อนก้องในห้องนั่งเล่นเก่าๆ นั่น สามียังคงยืนอยู่ที่เดิมมองดูเหตุการณ์ด้วยรอยยิ้มเย็นชา เขาค่อยๆปิดกล่องดนตรีในมือ ทันทีที่ฝากล่องปิดสนิท โลกทั้งใบก็สั่นสะเทือนรุนแรง เงาดำมากมายยอกรูกันเข้ามาล้อมรอบตัวฉันและลูกชาย เสียงกระซิบซ้อนทับกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ อากาศรอบตัวเย็นเฉียบจนแทบจับตัวเป็นน้ำแข็ง ฉันตะโกนสุดเสียงพยายามตะเกียกตะกายไปหาลูก แต่เหมือนถูกแรงบางอย่างฉุดรั้งไว้อย่างไม่ปราณี ลูกชายร้องไห้น้ำตาอาบเต็มใบหน้าเล็ก ฮ่าฮ่า เสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยินจากเขา คือเสียงเรียกชื่อฉันด้วยความกลัวสุดขีด แม่ อย่าทิ้งผมไป เสียงร้องของลูกชายดังสะท้อนอยู่ในหัวของฉันอย่างเจ็บปวด ฉันรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายพุ่งตัวเข้าไปหาเขา ฝ่ามือของฉันสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากร่างเล็กๆ นั่น แต่วินาทีต่อมาร่างของลูกชายก็เริ่มจางหายไปต่อหน้าต่อตา เหมือนถูกกลืนไปกับหมอกดำหนาทึบที่โอบล้อมอยู่รอบตัว ฉันตะโกนร้องด้วยเสียงที่แตกพร่าเรียกชื่อเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาอีกแล้ว มีเพียงความเงียบงันอันหนาวเหน็บที่เหลืออยู่ สามียังคงยืนมองอยู่ไม่ไกล สีหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไป จากรอยยิ้มเย็นชากลายเป็นความเศร้าและเจ็บปวดลึก ฮ่าฮ่า เขาก้มหน้าลงช้าๆเหมือนสำนึกในสิ่งที่ทำลงไป แต่ก็สายเกินไปแล้ว ฉันทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด มือกำแน่นอยู่ที่อกรู้สึกถึงความว่างเปล่ากัดกินหัวใจทีละนิด บรรยากาศรอบตัวเย็นลงเรื่อย ฮ่าฮ่า กลิ่นดินเปียกกลิ่นหญ้าเน่าและกลิ่นความตายคละคลุ้งในอากาศ ฉันได้ยินเสียงกล่องดนตรีเล่นขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ทำนองของมันช้าเศร้าและเยือกเย็นกว่าเดิม เงาดำค่อยๆถอยห่างออกไปทีละตัว เหลือเพียงฉันกับสามีที่ยังยืนอยู่ท่ามกลางความมืด เขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ดวงตาที่เคยว่างเปล่าบัดนี้ฉายแววเศร้าสร้อยจับใจ เขาเอื้อมมือมาสัมผัสแก้มฉันเบา ฮ่าฮ่าสัมผัสนั้นเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ เสียงกระซิบสุดท้ายดังแผ่วเบาข้างหูฉัน ขอโทษ ฉันแค่ไม่อยากอยู่คนเดียว น้ำตาของฉันไหลพรากลงมาไม่อาจหยุดได้ หัวใจเจ็บปวดราวกับถูกฉีกเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่าฉันมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา ดวงตาที่เคยอบอุ่นกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและเศร้าโศก เขายังคงเอื้อมมือมาลูบไล้แก้มฉันอย่างแผ่วเบา มือเย็นเฉียบของเขาสั่นเล็กน้อยราวกับลังเล ภายในความเงียบงันนั้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นช้าๆอ่อนแรงลงทุกที ภาพรอบตัวเริ่มหมุนวน พื้นห้องนั่งเล่นที่คุ้นเคยค่อยๆถล่มลงเป็นเถ้าถ่านต่อหน้าต่อตา ผนังบ้านร้าวแตกส่งเสียงดังลั่นเหมือนคำสาปที่ถูกปลดปล่อย สามียังคงยืนอยู่ตรงหน้า แสงสลัวสุดท้ายจับเงาร่างของเขาเอาไว้ เขายิ้มเศร้าๆก่อนเอ่ยประโยคสุดท้าย ถ้าเธอไม่อยู่กับฉัน โลกของฉันก็จะพังทลาย ทันใดนั้น มือเย็นเยียบของเขาคว้าข้อมือฉันแน่นอีกครั้ง รั้งฉันเข้าไปในอ้อมแขนที่เย็นชืด ร่างกายฉันสั่นสะท้านแต่กลับไร้เรี่ยวแรงจะต่อต้าน สายลมเย็นยะเยือกพัดแรงจนร่างของฉันแทบปลิว เงาดำจำนวนมากกลับมารายล้อมอีกครั้ง เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน ตลอดกาล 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 ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงจมหายเข้าไปในห้วงนิรันดร์แห่งความมืด และก่อนที่สติสุดท้ายจะดับลง ฉันได้ยินเสียงของลูกชายอีกครั้ง แผ่วเบาเหมือนสายลม แม่ อย่าลืมผมนะ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอไปหมด เสียงของลูกชายยังคงดังอยู่ในหัวของฉันราวกับมันดังมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืด แม่ อย่าลืมผมนะ คำพูดนั้นก้องอยู่ในใจฉัน เหมือนเป็นคำขอสุดท้ายที่ลูกชายอยากจะบอก แต่ฉันกลับไม่ได้ทำอะไรได้อีกแล้ว ร่างของฉันเริ่มถอยห่างจากโลกนี้ทีละน้อย ทุกสิ่งเริ่มหายไปในความมืด แต่มือของสามียังคงจับข้อมือฉันแน่น ร่างเขาเริ่มพร่าเลือนเหมือนจะหายไปในความมืดเช่นกัน ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงัด ฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ฉันและเขาเหมือนตกลงไปในความว่างเปล่าที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด ไม่มีแสงไม่มีเสียง แค่ความมืดมิดและความเงียบ แล้วในความมืดนั้น มีบางสิ่งกระซิบออกมาเบา ฮ่าฮ่า เราจะไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ในความมืดที่นิ่งเงียบ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป คำพูดนั้นซ้ำซากวงเวียนในหัวฉัน เหมือนมีสิ่งที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ร่างของสามีค่อยๆปรากฏชัดขึ้นอีกครั้งในความมืด คราวนี้ใบหน้าของเขาดูเหมือนจะผิดแปลกไป ดวงตาของเขาว่างเปล่าบิดเบี้ยวอย่างไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่สามีที่ฉันเคยรู้จัก เขาไม่ใช่คนที่ฉันเคยรัก เขาคือเงาร่างหนึ่งที่ถูกทิ้งให้หลงเหลืออยู่ในโลกที่ไม่มีวันหลุดพ้น และในที่สุด เขาก้าวเข้าใกล้ฉัน มือเย็นที่เคยอบอุ่นเอื้อมมาหาฉัน ไม่ใช่เพื่อให้การปลอบโยน แต่เป็นการควบคุม ร่างของฉันแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงติดกับที่ ไม่สามารถหลบหนีได้ อยู่กับฉัน อย่าหนีไปไหน เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่เสียงที่เคยคุ้นเคย มันกลายเป็นเสียงของความเศร้าหมองและการสูญเสียที่ไม่มีวันกลับคืน มือของเขาเริ่มกระชับแน่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังลากฉันไปสู่โลกที่ไม่มีแสงไม่มีทางออก ความมืดรอบตัวราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง และในขณะที่ทุกอย่างเริ่มจมหายไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบสุดท้ายจากลูกชาย แม่ ผมรักคุณ เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป ในขณะที่คำพูดสุดท้ายจากลูกชายยังคงสะท้อนในใจฉัน ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหายไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า ความมืดที่ล้อมรอบกลายเป็นเหมือนทะเลที่ไร้ขอบเขต ร่างของสามีค่อยๆจางหายไปในห้วงลึก เสียงกระซิบจากเขาเริ่มเงียบลง และฉันได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นช้าลง เหมือนโลกทั้งใบกำลังหยุดหมุน ฉันรู้สึกถึงความอ้างว้างและความเงียบที่แทรกซึมอยู่ทุกที่ แต่ในความมืดนั้นฉันยังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ใกล้ มือเย็นของสามียังคงสัมผัสผิวหนังฉัน แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การควบคุมหรือการบังคับ มันกลับอ่อนแอลงเหมือนกำลังปล่อยวาง และในความเงียบฉันได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เสียงลูกชายเรียกชื่อฉันเบาๆอีกครั้ง แม่ ไม่เป็นไรนะ ผมจะอยู่กับคุณ ฉันยืนนิ่งไม่สามารถขยับหรือหันไปมอง แต่รู้สึกได้ว่า เขายังอยู่ที่นี่ ในที่ที่ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยมือ ในที่ที่ไม่มีคำพูด แต่มีแค่ความรักที่ยังคงอยู่ แม้ในโลกนี้หรือในโลกหน้า และในที่สุด ทุกอย่างก็เงียบสงัด ความมืดรอบตัวฉันกลับกลายเป็นความสงบที่แปลกประหลาด ฉันรู้สึกได้ถึงการหลุดพ้น จากโลกที่มืดมนและเต็มไปด้วยความกลัว สุดท้าย ฉันก็ได้พบกับความสงบที่แท้จริง พร้อมกับคำพูดสุดท้ายที่อบอุ่นจากลูกชาย เราจะไม่จากกัน ตลอดไป และในที่สุดความเงียบที่หนักหน่วงก็ถูกเติมเต็มด้วยแสงสว่างอ่อน ฮ่าฮ่า แสงนั้นส่องเข้ามาจากทุกทิศทาง เหมือนเป็นการต้อนรับฉันสู่บางสิ่งที่ไม่เคยคาดคิด ร่างของสามีเริ่มจางหายไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขากลับไม่มองไปที่ฉัน เขาหันหลังให้และเดินจากไปอย่างเงียบๆ ปล่อยให้ฉันยืนอยู่ท่ามกลางแสงนั้น เหมือนทั้งโลกกำลังลบล้างทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่ในความสว่างนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและการปลดปล่อย เหมือนมีบางสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ แต่มันก็ทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และในที่สุด ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าความรักนั้นไม่ได้จบลงเมื่อร่างกายหายไป มันยังคงอยู่ในความทรงจำ ในใจที่ไม่เคยลืม ฉันรู้สึกถึงการโอบกอดจากลูกชาย แม้เขาจะไม่อยู่ตรงนี้ แต่ความรักที่เขามีให้ฉันนั้นยังคงอยู่ มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถถูกทำลายได้ และในขณะที่แสงสว่างเริ่มเจิดจ้าเต็มที่ โลกทั้งหมดก็สว่างขึ้น ฉันรู้สึกถึงความสงบสุขในที่สุด หลังจากที่ต่อสู้และหลบหนีจากความมืดมาอย่างยาวนาน ความรักที่แท้จริง มันคือสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะอยู่ในโลกนี้หรืออีกโลกหนึ่ง และด้วยคำพูดสุดท้ายจากลูกชาย แม่ เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป ทุกอย่างจึงจบลงด้วยความเงียบสงบ ที่เหลือเพียงความรักที่ไม่มีวันจางหายไปจากหัวใจในความเงียบสงบที่ค่อยๆ คลี่คลาย เหมือนกับว่าเวลาเองก็หยุดนิ่ง ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มกลับมามีความสมดุล และในขณะที่ทุกอย่างเริ่มนิ่งสงบ ฉันสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด เหมือนกับว่ามีมือหนึ่งค่อยๆยื่นออกมาจากความมืดที่ห่างไกล มือเย็นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน แต่กลับทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงขึ้น เป็นมือที่มีพลังแปลกประหลาด มือที่ดึงฉันออกจากความมืด และพาฉันขึ้นไปสู่อีกที่หนึ่ง นี่ ฉันไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นที่ไหน แต่ในแสงสว่างนั้น ฉันเห็นใบหน้าของลูกชายอีกครั้ง เขายิ้มให้ฉันอย่างอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะหายไปในไม่กี่วินาที ทุกความเจ็บปวดทุกความกลัวที่เคยมี มันกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่จางหาย และในตอนนั้น ลูกชายของฉันก็พูดกับฉันอีกครั้ง แม่ เราจะไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป คำพูดนั้นคือคำที่ฉันต้องการได้ยิน มันเป็นคำที่อบอุ่นที่สุด มันคือคำที่บอกให้ฉันรู้ว่า เราจะอยู่ด้วยกัน ในทุกๆที่ที่เราไป และเมื่อคำพูดนั้นจบลง แสงสว่างทั้งหมดรอบตัวฉันก็สว่างเจิดจ้า และความมืดที่เคยโอบล้อมฉันก็ถูกขับไล่ออกไป ฉันได้พบกับความสงบที่แท้จริง และตอนนี้ ฉันรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รักแท้ไม่มีวันจางหายไปไหนในแสงสว่างนั้นที่อบอุ่นและสงบ ฉันรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เคยเป็นทุกข์ได้จางหายไป ความมืดที่เคยคอยหลอกหลอนและกลืนกิน ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยแสงที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง เสียงของลูกชายค่อยๆเบาลง แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความสงบภายในใจ มันเหมือนกับว่าเวลาและสถานที่ทั้งหลายล้วนหยุดนิ่ง ฉันและลูกชายยังคงยิ้มให้กันในที่แห่งนี้ เรายืนอยู่ด้วยกันในแสงที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด มันไม่สำคัญว่าเราอยู่ที่ไหน ไม่สำคัญว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งสำคัญคือเราจะยังคงอยู่ด้วยกัน ในความรักที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าโลกจะหมุนไปอย่างไร ในที่สุดฉันได้ค้นพบว่า ความรักที่แท้จริงไม่สามารถถูกทำลายได้ ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน มันยังคงอยู่ในหัวใจของเรา ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีก็ตาม ฉันจะไม่ลืมลูกชายของฉัน และทุกสิ่งที่เราเคยผ่านร่วมกัน ตอนนี้ ฉันและเขาได้ไปถึงที่ที่สงบที่สุด ที่ที่ไม่มีความกลัวอีกต่อไป และที่ที่เราไม่ต้องจากกัน ตลอดไปในที่แห่งนั้นที่เต็มไปด้วยแสงและความสงบ ฉันรู้สึกได้ถึงการสัมผัสของลูกชายอีกครั้ง เขาจับมือฉันเบาๆราวกับจะบอกว่า ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นไม่ต้องการคำอธิบาย เพราะในที่แห่งนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวหรือเสียใจ เพียงแต่ความรักที่ไม่สามารถทำลายได้ ลูกชายยิ้มให้ฉันด้วยความอบอุ่น รอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงการคืนกลับสู่ความสงบ และในขณะนั้น เสียงกระซิบจากเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แม่ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น คำพูดนั้นลอยอยู่ในอากาศ เหมือนกับลมที่อ่อนโยนพัดผ่านมา มันไม่ได้เป็นเพียงคำปลอบใจ แต่เป็นความจริงที่เต็มไปด้วยความหวัง มันทำให้ฉันเข้าใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ความรักของเราจะไม่มีวันหมดไป มันจะอยู่ในทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าฉันจะผ่านเรื่องราวใด มันจะคอยนำทางฉันไปเสมอ ไม่ว่าเวลาและสถานที่จะเปลี่ยนไป ความรักนี้จะเป็นที่ที่เราจะกลับมาเสมอ และฉันจะไม่มีวันลืมว่า ในทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป ฉันจะยังคงรักเขาและเขาจะยังคงรักฉัน ตลอดไป ในที่แห่งนั้นที่เต็มไปด้วยแสงและความสงบ ฉันรู้สึกได้ถึงการสัมผัสของลูกชายอีกครั้ง เขาจับมือฉันเบาๆราวกับจะบอกว่า ทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นไม่ต้องการคำอธิบาย เพราะในที่แห่งนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวหรือเสียใจ เพียงแต่ความรักที่ไม่สามารถทำลายได้ ลูกชายยิ้มให้ฉันด้วยความอบอุ่น รอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงการคืนกลับสู่ความสงบ และในขณะนั้น เสียงกระซิบจากเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แม่ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น คำพูดนั้นลอยอยู่ในอากาศ เหมือนกับลมที่อ่อนโยนพัดผ่านมา มันไม่ได้เป็นเพียงคำปลอบใจ แต่เป็นความจริงที่เต็มไปด้วยความหวัง มันทำให้ฉันเข้าใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ความรักของเราจะไม่มีวันหมดไป มันจะอยู่ในทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าฉันจะผ่านเรื่องราวใด มันจะคอยนำทางฉันไปเสมอ ไม่ว่าเวลาและสถานที่จะเปลี่ยนไป ความรักนี้จะเป็นที่ที่เราจะกลับมาเสมอ และฉันจะไม่มีวันลืมว่า ในทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป ฉันจะยังคงรักเขาและเขาจะยังคงรักฉัน ตลอดไปและในที่สุดเมื่อทุกสิ่งรอบตัวเริ่มสงบลง ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เต็มไปด้วยความรัก แสงสว่างที่เคยส่องนำทางเรา เริ่มเบาลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า เหมือนกับทุกอย่างกำลังหวนกลับสู่ความเงียบสงบ และในขณะที่โลกทุกอย่างเริ่มหายไป ฉันรู้สึกถึงการปลดปล่อยที่แท้จริง เหมือนกับการเดินทางที่ยาวนานมาถึงจุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดหรือความกลัว มันไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะในที่สุดฉันได้พบกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ความรักที่ไม่สิ้นสุด มันไม่ใช่การจากลา มันคือการเริ่มต้นใหม่ ฉันรู้ว่าเราจะยังคงอยู่ด้วยกัน แม้ในที่ที่เราไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยมือ แต่จะอยู่ในใจของเราเสมอ เพราะในที่สุดเราก็ได้เรียนรู้ว่า รักแท้ไม่รู้จบ และแม้ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบใด มันจะคงอยู่ในหัวใจของเรา ตลอดไป